การดำเนินการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม ประกาศนโยบายขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรม ลงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สอดคล้องกับคุณธรรมที่พึงประสงค์สำหรับสังคมไทย ห้า ประการได้แก่พอเพียงวินัยสุจริต จิตอาสากตัญญูเพื่อนำสู่การเป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์น้อมนำหลักธรรมมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและรักษาสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทย ที่ดีงาม โดยผู้บริหารในสังกัด ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันเป็นลายลักษณ์อักษรคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของบุคลากรภายในสังกัด นำมาสู่การกำหนดคุณธรรมเป้าหมายปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ พร้อมทั้งมีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนและจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้การดำเนินการดังกล่าว จึงนำมาสู่การกำหนดกิจกรรมทั้ง สิบ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินกขกสอ เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แสดงถึงกตเวทิคุณสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งเป็นผู้ทรงวางรากฐานระเบียบข้าราชการพลเรือนไทยสมัยใหม่ ผลสัมฤทธิ์บุคลากรกขกสอจำนวน สี่สิบสี่ คน ร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณในการเป็นข้าราชการที่ดีณห้องประชุมชั้น หก กสอ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง กิจกรรม ห้า สกขน่าอยู่เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมให้บุคลากรเกิดความตระหนักในการทำ ห้า ส และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ผลสัมฤทธิ์บุคลากรกขกสอร่วมกันจัดกิจกรรม ห้า สกขน่าอยู่ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สี่สิบเอ็ด คนคะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดแปด สาม กขกสออาสาทำความดีบริจาคสิ่งของเนื่องในวันเด็กแห่งชาติและบริจาคปฏิทินเหลือใช้เพื่อมอบให้การกุศล ผลสัมฤทธิ์บุคลากร กขกสอร่วมกันบริจาคเงินจำนวน สามพัน บาทเพื่อนำไปซื้อจักรยานมอบให้เด็กจำนวน สอง คันเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมกันบริจาคปฏิทินเหลือใช้เพื่อสร้างสื่ออักษรเบรลให้กับผู้พิการทางสายตาจำนวนหนึ่งกล่องโดยมีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สามสิบเก้า คนคะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง สี่ กิจกรรมทำด้วยใจไปด้วยการแบ่งปันสุขเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรเห็นถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา ผลสัมฤทธิ์บุคลากรกองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรมร่วมกับบุคลากรศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและบริษัท Creative Business Consultant จำกัดร่วมกันจัดกิจกรรม โดยการถวายสิ่งของและบริจาคปัจจัยจำนวน สามพันสี่ร้อย บาทแก่โรงพยาบาลสงฆ์เนื่องในวันมาฆบูชามีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สามสิบเก้า คนคะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง ห้า กิจกรรมสงกรานต์สราญสุขเพื่ออนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยและปลูกฝังค่านิยมความกตัญญูการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในหน่วยงาน ผลสัมฤทธิ์บุคลากรกขกสอร่วมกันจัดกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ในหน่วยงานเนื่องในวันสงกรานต์มีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สามสิบเก้า คนคะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสอง หก กิจกรรมกขกสออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสังคมสิ่งแวดล้อม ศึกษาดูงานศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และร่วมปลูกต้นไม้ และกิจกรรมฝาขวดของพี่สร้างความสุขให้น้อง ผลสัมฤทธิ์กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรมรวมกับศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง มีบุคลากรกขกสอเข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน และร่วมกันบริจาคฝาขวดน้ำดื่มจำนวนหนึ่งกล่อง เพื่อมอบให้กับโครงการกรีนโรดจังหวัดลำพูน คะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละเก้าสิบ เจ็ด กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์จริยธรรมเข้าใจง่าย เพื่อให้องค์กรมีความสามารถ และเตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงนำพาองค์กรไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนผลสัมฤทธิ์กขกสอจัดกิจกรรมแชทโดยสอดแทรกเนื้อหาหัวข้อทางจริยธรรมให้แก่สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สาม เครือข่ายได้แก่บริษัทลีรุ่งเจริญจำกัด บริษัทบูมโกลบอลจำกัด และบริษัทชินยองไทยเอนจิเนียริ่งจำกัด แปด กิจกรรมการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมประมวล จริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรม กสอ เพื่อตอบสนองการบริการประชาชน ผลสัมฤทธิ์บุคลากร กขกสอ ร่วมกันศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม ประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรมหลักในการบริการที่ดีภายใต้หลักธรรมาภิบาลมีบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สามสิบหก คนคะแนนความพึงพอใจต่อกิจกรรมมากที่สุดร้อยละเจ็ดสิบห้า เก้า กิจกรรมกขกสอส่งเสริมคุณธรรม ให้เป็นคนดีพร้อมเพื่อประกาศเกียรติคุณ และยกย่องความดีเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่บุคลากรได้แก่หนึ่งพอเพียงนายพัชดลเมธาวินิวัฒน์สองวินัยนางสาวหิรัญญาหิรัญรักษ์สามสุจริตนางสาวถาปณีสิริรุ่งเรืองสี่จิตอาสานางสาวพรสวรรค์รอดแสวงห้ากตัญญูนางสาวกาญจนาจอมสังหก มนุษยสัมพันธ์ดีนางสาวสุจิตราแกล้วกล้า สิบ กิจกรรมกลุ่มงานดีมีคุณธรรม เพื่อประกาศเกียรติคุณหน่วยงานภายใน ที่ได้รับการคัดเลือกและเป็นแบบอย่างที่ดีได้แก่หนึ่งพอเพียงฝ่ายบริหารทั่วไปสองวินัยกลุ่มพัฒนาบริการธุรกิจอุตสาหกรรมสามสุจริตกลุ่มพัฒนาการจัดการธุรกิจสี่จิตอาสากลุ่มพัฒนาอุตสาหกรรมรายสาขาห้ากตัญญูกลุ่มพัฒนาการรวมกลุ่มอุตสาหกรรมหกมนุษยสัมพันธ์ดีกลุ่มพัฒนาผู้ประกอบการ สุจริตโปร่งใส ก็ขอรวมใจสามัคคี สร้างองค์กรที่ดีพร้อม